สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ แกงปลา เมื่อวานนี้ย่าไปซ่อนมานะคะ แกงใส่หน่อไม้ดอง ป้าอรก็ตักใส่ถุงนะคะ เพื่อที่จะให้ย่าเอาไปวัด แล้วก็เตรียมให้ปู่ใส่บาตรด้วยนะคะ ส่วนป้าก็กำลังต้มข้าวนะคะ ให้น้องหมานะคะ ต้มข้าว เป็นข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้า ปู่ก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องนำโชค แล้วก็น้องโซดา ปู่ใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่บาตรนะคะ ก็เตรียมตัวจะเข้าบ้านแล้ว นี่นะคะ ข้าวต้มป้าอรต้มให้น้องหมา ก็จะใส่ปลานะคะ ปลา เนื้อปลา ข้าวก็จะต้มทุกวันนะคะ ข้าวเป็นข้าวเจ้า วันละถ้วย ถ้วยใหญ่อยู่นะคะ เพราะว่าน้องหมาป้าอรชอบกิน ก็หลังจากปู่ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ปู่ก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เตรียมมอไซค์ออกไปแล้วนะคะ โน่นค่ะ